Hello everyone สวัสดีค่ะ คุณครูน้ำใจนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูน้ำใจพาชมสวน เออ เช้าค่อนข้างสายหน่อย <laughs> ได้ยินเสียงข้างบ้าน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงข้างบ้านเขาเคาะอะไรก็ไม่รู้ แดดจ้าเลย แดดจ้าไปหน่อย แดดจ้าไปนิดนึง เริ่มร้อน ใส่หมวก ใส่หมวก คุณน้ำใจต้องใส่หมวกแล้ว สวมหมวกหน่อย สวมหมวกหน่อย สวมหมวกหน่อยค่ะ สวมหมวกชมสวน สวม สวมหมวกชมสวนหน่อย <laughs> หามุม หามุมก่อน หามุมสวยๆ อันนี้แหละค่ะ เจอกล้วยไม้แล้วค่ะ เจอกล้วยไม้ เจอกล้วยไม้ ฮาวายสตาร์ เจอกล้วยไม้ฮาวายสตาร์ <laughs> ออกอยู่ช่อหนึ่ง ออกอยู่ช่อหนึ่ง ดูต่อนะคะ ก็จะมีกล้วยไม้ที่คุณครูยังไม่ได้ดอกเลยจากเขาอะค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นกล้วยไม้ที่ยังไม่มีดอก อันนี้กล้วยไม้ กล้วยไม้ สายพันธุ์เหมือนเอื้องนะคะ เขาเรียกว่าชะนีค่ะ กล้วยไม้ป่าชื่อว่าชะนี ขนเขาสีขาว เห็นไหมคะ ขนสีขาว คล้ายขนชะนี เขาก็เลยชื่อว่า เอื้องชะนี <laughs> เอื้องชะนี สวยไหมคะ เอื้องชะนี เอื้องชะนี นะ นอกนั้นก็ยังไม่ออกดอกค่ะ กล้วยไม้บ้านครู ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็ยังไม่ออกดอก นะคะ ถ้าออกดอกพร้อมกันคงจะสวยเนาะ ก็คงจะสวย ออกดอกพร้อมกันก็จะสวย ชมฮาวายสตาร์อีกครั้งหนึ่ง มีสองช่อเลย ช่อนี้กำลังจะบาน มีดอกตูมด้วยเห็นไหม ช่อนี้กำลังจะบานมีดอกตูม หอมกลางคืนค่ะ สองต้นนี้หอมกลางคืนนะคะ นี่ค่ะ กรีนเบิร์ด กรีนเบิร์ด ช่อดอกเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ กรีนเบิร์ด ดอกเขาก็เป็นแบบนี้ค่ะ แต่กลางคืนหอมมากเลย สายพันธุ์นี้หอมมากเลยค่ะ กลางวันยังไม่หอม เดี๋ยวครูดมให้ดู ยังไม่หอม ถ้าตกเย็นมาเนี่ยหอมชื่นใจ หอมชื่นใจ ต้องเป็นช่วงตอนเย็น กลางคืน นะคะ ต้องเปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างแล้วกลิ่นมันก็จะเข้าบ้าน นะคะ กลิ่นก็จะเข้าบ้านหอมฉุยเลย นะคะ อ๋อ <laughs> ข้างบ้าน ข้างบ้านก็ถอยรถออก เสียงดังนะคะ คงเสียงเข้ากล้อง ต้องขออภัยด้วยค่ะ ซอย ซอยบ้านครูก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวรถคันนั้นเข้า เดี๋ยวรถคันนี้ออก ค่ะ บางคนก็ทำงานเช้าก็ไปตั้งแต่ตีห้าตีห้าครึ่ง บางคนก็ออกทำงานสาย <laughs> ก็มีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ต้องขออภัย เพราะว่าไม่รู้จะถ่ายทำช่วงไหนละ ช่วงบ่ายคุณครูก็ไม่ว่าง จะว่างช่วงเช้า คุณน้ำใจก็จะว่างช่วงเช้าค่ะ นะ ว่างช่วงเช้าก็เลยต้อง เอ่อ ถือโอกาสถ่ายทำ ก่อนเที่ยงนี่แหละค่ะ แดดก็ร้อนเปรี้ยงเลย ค่ะ วันนี้ นึกอยากใส่หมวก <laughs> แดด แดดก็ร้อนแล้วค่ะ นี่ นี่หลบร่ม หลบร่มมายืนอยู่ใต้สแลน นะคะ ใต้สแลน ใกล้กล้องก็หน้าอูมจะหน้าบานเลย เอ่อ ต้องยืน ยืนอยู่ไกลๆคุยกันเนาะ คลิปนี้คุณน้ำใจ คุณน้ำใจก็ เอ่อ พา เที่ยวสวนเล็กๆของคุณครูนะคะ พอได้ชื่นอกชื่นใจเนาะ อืม พอ พอได้ชื่นอกชื่นใจได้ดูนั่นดูนี่นะคะ ดูต้นไม้ที่คุณครูซื้อมาใหม่ที่ได้มาใหม่ แล้วก็ดูต้นไม้เก่า นะคะ อยู่ใกล้กับต้น พุทธเศรษฐี ตอนนี้ยืนอยู่ใกล้พุทธเศรษฐี คุณครูก็อยากจะให้ดู พุทธเศรษฐีนะคะ พุทธเศรษฐี จะพยายามจะให้ดูดอกนี้ค่ะ นี่ดอกตูม ดอกตูมของพุทธเศรษฐี ออกไปแล้วหนึ่งดอก โรยไปแล้วค่ะดอกนี้ ดอกนี้โรยไปแล้ว เหลืออีกสองดอก กำลังจะบาน นี่ก็หอมมาก นี่ก็หอมค่ะ หอมทั้งวันเลย มานั่ง อยู่ใต้ ต้นเขาเนี่ยนะคะ อยู่ใต้ต้นเขานะ หอมหอม นะคะ เออ มาดูไม้แขวนบ้าง กล้วยไม้แขวน กล้วยไม้แขวน กล้วยไม้แขวนนะคะ มีอยู่สามต้น เนี่ยค่ะ รากยาวเลย กล้วยไม้แขวน อันนี้เป็นช้าง สูงหน่อย คุณครูแขวนสูงค่ะ ช้าง ยังไม่ออกดอกเลย ซื้อมาสองต้น ยังไม่ออกดอกเลย นะคะ อันนี้ซื้อมาใหม่ อันนี้ก็เป็นเอื้อง เอื้องสาย เอื้องสายกำลังออกดอกค่ะ เนี่ย กำลังออกดอก เดี๋ยวถ้าบานเมื่อไหร่ คุณครูจะถ่ายทำลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ กำลังออกดอก กำลังออกดอก เมื่อไหร่เขาจะบานเนาะ เมื่อไหร่เขาจะบานเนาะ <laughs> นะ ถ้าบานแล้วคงสวยนะ คุณน้ำใจว่าต้องสวยแน่นอน สีอะไรก็ไม่รู้อะ น้องก็บอกให้ไปลุ้นเอา ก็ซื้อมาร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบได้ได้สองต้น นะคะ น้องในหมู่บ้านเนี่ยเขาเลี้ยง เนี่ยเยอะเลย เดี๋ยวครูจะไปถ่ายทำลงลงคลิป ขอเขาลงคลิปดอกสวยๆ แล้วน้องเขาก็ให้ให้มาอีกต้นหนึ่งที่ที่ สีเหลืองๆที่ว่าเป็นเอ่อ เอื้องชะนีเนี่ยแหละค่ะ นี่แหละค่ะ เนี่ยน้องเขาคิดแค่ร้อยห้าสิบเอง ทั้งซื้อทั้งแถม <laughs> เออ พาชมพาเดินสวนน้อยๆของครู พอได้ชื่นอกชื่นใจ นะคะ อยู่ในร่มค่อยดูดีเลยเนาะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็ยืนคุยกันตรงนี้เนาะ ก็ วันนี้วันพุธสิเนาะ วันพุธที่ยี่สิบแปดใกล้หมดเดือนละ เดือนนี้เรามียี่สิบเก้าวันเนาะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือน นะคะยี่สิบเก้า คุณครูก็คงไม่ได้ลงคลิป ลง YouTube หรอกค่ะ พรุ่งนี้ก็คงวุ่นวาย ต้องเลี้ยงหลานนะคะ เพราะว่าแม่เขาก็ต้องไปทำธุระนะคะ ไปทำธุระเราก็ต้องดูแลหลานนะคะ วันนี้เลยถือโอกาสถ่ายทำคลิปเดินชมสวนมินิการ์เด้นน้อยๆ นานๆคุณครูจะพาชมทั้งสวนสักทีนะคะ สวนน้อยๆของคุณครูพอได้พักผ่อนหย่อนใจ พอได้มีความสุขกับต้นไม้นะก็โอเคนะคะ สิบนาทีกว่าละ <laughs> คุณน้ำใจจะไปแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สำหรับพุธนี้นะคะ แล้วก็วันต่อๆไปด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ แล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้าแวะเวียนมาเยี่ยมชม สวนน้อยๆของคุณครูน้ำใจนะคะ ขอบคุณมากที่ยังไม่ทิ้งกัน ยังติดตามผลงานของครูอยู่นะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ